เมื่อปีพ.ศ. 2540 ที่เหมืองแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ คนงานเหมืองได้ขุดลึกลงไปนอกเส้นทาง เนื่องจากได้พบกับแร่แปลกๆสีม่วง จนมันได้นำพาพวกเขาไปเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นที่อยู่ของ SCP-203-TH แมงกระพรุนติดไฟ โดยมันจะมีลักษณะเป็นแมงกระพรุนหลากหลายสายพันธุ์อยู่รวมกันแหวกว่ายล่องลอยไปมาอยู่กลางอากาศที่คาดว่ามีจำนวนไม่ต่ำกว่า 10,000 ตัว และมันก็สามารถจุดไฟสีม่วงขึ้นมาบนตัวของมันเองได้ ที่มีความไวไฟกว่าไฟปกติถึง 5 เท่า ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้คนงานเหมืองต้องเสียชีวิตไปถึง 35 คน ปัจจุบันทางองค์กรคงทำได้เพียงปิดตายเหมืองขังมันไว้และให้เจ้าหน้าที่คอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด